ตัว
ขอข้อมูลแบบแน่น
ถึงเวลาของไข่มุกแล้วนะ
น้องเห็นพี่โอ๊ตโดดลง
พี่จะได้พลังจากผมทุกอย่าง พี่จะเป็น impostor ที่แข็งแกร่งที่สุด
อันเนี้ยพี่บอกว่าพี่พูบใจร้าว100%เป็นคนดีชัวร์100%
มันอาจจะเป็นบาปกรรมที่ผมกับพี่อังทำไว้ในตาที่ผ่านมา stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
ชอบเลย
ผมไม่ให้โลกใครทั้งนั้นอ่ะผมงอน ผมไม่ให้โลกใครทั้งนั้นอ่ะผมบอกเลยเศร้างอนเสียใจนอย ไม่ให้โลกใครด้วยไม่บอกด้วยไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะผมจะไม่ให้ข้อมูลใครทั้งนั้นทุกคนผมจะปล่อยให้แพ้ไปเลย
รัวเอารัว
ขอข้อมูลแบบแน่น
ถึงเวลาของไข่มุกแล้วนะ
น้องเห็นพี่โอ๊ตโดดลง
ผม
ไปเลย
จะเข้าสู่
ไปเลยออกจากยาน
ด้านมืดครับ
เจ้าควรจะเป็นผู้ทำลายล้างสิทธิ์ไม่ใช่เข้าร่วม
Join the dark side
ออกจากยานไปเลย
ตอนนี้นะ ผมอยู่กับไอ้นี่
ดับปุ๊บโอ๊ตแก้เลย
นี่ตกลงมึงจะฟังศพกูไม่ได้ไม่บอกกันนะงอนแล้ว skip แล้วไม่ฟังแล้วไม่พูดแล้วไม่บอกใครรู้ตายมีข้อมูลแค่นี้ ไปสืบกันเองเลย เดี๋ยวเขาจะได้รู้ทุกคน กับการที่ทำกับผมแบบนี้ พี่อัง พี่จะได้พลังจากผมทุกอย่าง พี่จะเป็น impostor ที่แข็งแกร่งที่สุด
ทะลุได้ด้วย
มา เย้เพียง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  พี่ตอนนี้พี่นะแข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้เพียง จะไม่มีใครสามารถฆ่าพี่อังได้ทั้งนั้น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 อะไรพี่ฆ่าผมกด report แล้วผมจะได้อ่าน ได้พี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยแทนแนวแทนแนวแตวแตวแตวนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับทุกคนที่ impostor และโจ๊กเกอร์ไปไหนบล็อกทางเอาเลยพี่ฆ่าเลย
คุณเอวิสบอกข้อมูลหน่อยครับคุณเอวิส
งอนได้ไหมอ่ะงอนได้ไหมหรือต้องพูด
ไม่ได้
ต้องไม่ได้
ง้อดิง้อ
อันเนี้ยพี่บอกว่าพี่พูบใจร้าว100%
100%เลย
ทำไมอ่ะ
เป็นคนดีชัวร์100%
ไม่พูดเยอะพี่เราไม่พูดเยอะพี่เดี๋ยวเขารู้ไม่พูดเยอะ
โอเคลืม
เอาแค่ว่าแค่ศพนี้แล้วกันนะ
อ่ะศพนี้เนี่ยก็เป็นศพของแคนดี้นะผมรูปพรรณเนี่ยน่าจะเป็นหญิงสาวนะครับผมนะ อาการเนี่ยคิดว่าน่าจะค่อนข้างอืดพอสมควรนะครับผมเจอศพอยู่ที่มุมอร่อยนะครับมุมที่ขยะพี่ ผมบอกเลยนะว่าผมกับพี่อ่างคนดีแน่นอนเพราะว่าเดินติดกันตลอดแล้วเดินบังเอิญมาเจอศพพอดีเกิดไปไหนบล็อกทางเอาเลยพี่ฆ่าเลยบังเอิญมาเจอศพพอดี
น้องน่าสงสัยค่ะ
น้องยังไม่ทำอะไร
ตัดคลิปยังไงดีหมอช่วยอิมฆ่าคนดีงี้ หมอกับ
ไม่เห็น
คนที่ถือมีดร่วมมือกันแปลกยังไงอะการที่ทุกคนมาบอกว่าหมอจะต้องคู่กับคนนั้นกับคนนี้ นี่แปลว่าคุณไม่ให้อิสระในการตัดสินนะครับ จงเปิดกว้างแล้วให้อิสระกับคนเราในการเลือกครับผม โอเครู้แล้ว เดี๋ยวจับคู่ครับ คู่หูและเทียมทาน ไม่มีทางที่เราจะแพ้แน่นอนถ้าเราจับคู่กันพี่ผมบอกเลย
เจอแล้วสามเจอสามศพแล้วอ่ะ
เจอที่ห้องชืดๆนะครับผมเจอห้องชืดๆนะ
มึงจะเจอบ่อยเกินไปปะ
เจอทั้งสามศพ
พี่อังผมว่าเราพูดเถอะ Body Report The Killer Appear to be a dark color ครับ
เอาละถ้า dark color งั้นก็จะเหลืออยู่แค่
ดำจอยโอ๊ตอ่ะรวมพี่ไปด้วยถ้าเกิดน่าสงสัย
แต่ผมคิดว่าโอ๊ตน่าจะเป็น engineer จริงถ้างั้นก็เหลือแค่ดำแล้วแหละ
เพราะว่าอันนี้ผมพูดตรงนะว่าที่พี่อังพูดผมได้เพราะว่าผมเป็นคนให้โล่พี่อังครับ
ใช่ใช่ไม่ให้โล่พี่
แต่ก็ไม่ใช่ว่าพี่อังจะไม่ฆ่าก็ถูกไหม
แล้วไม้เป็นคนมาเจอศพแสดงว่าพี่อังก็ไม่น่าใช่ละ
ใช่ใช่
เพราะว่าพูดด้วยกันก่อนหน้านี้ก็เหลือแค่ดำคนเดียว bye bye ท้องฟ้า bye bye
พวกเราเราแข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่ชนะเราได้หรอก
เรียบร้อย GG
เป็นโจ๊กเกอร์ GG
ไม่ใช่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พี่อังนิดเดียว
สืบยังไงวะเข้าโจ๊กเกอร์เนี่ยกูถามจริง
เย้พี่ดาวพี่ ไอ้เหี้ยอยากเชียร์เลย เชียร์เกินเย้ยอยากเชียร์เลยพี่อังเอาจริงนะเหมือนผมกับพี่ทำให้โจ๊กเกอร์ชนะผมพูดตรง เชียร์เกินโอ้โห แข็งแกร่งที่ไหนก็ไม่ผีเกินอ่ะผีเกินอ่ะ พี่อังผมว่าผม ทุกคนถ้าฟังอยู่นะผมไม่อยากตายกับพี่อังนะผมเลิกคบพี่อังแล้วนะไม่ต้องเอาผมไปตายด้วยนะไหนบอกจะเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ปิดไฟเออว่ะ ไม่ทันแล้วทุกคนลืมมาลืมแล้วก็ร้อยดาวคุณขวัญของพาดหัวเมื่อหมอเลวร่วมมือฆาตกร ผลก็คือโจ๊กเกอร์ชนะมอนส่วนของพี่จริงเป็นอิมดันชนะดันหลุดเป็นอิมอีกคนพลาดตายเป็นหมอขายวิญญาณดันมั่วไปโดนโจ๊กเชื่อจริง เฮ้ยปวดไฟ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 ทุกคนปวดไฟปวดไฟ ปั๊ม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 พี่จอยเล่นอะไรวะพี่จอยไม่ยอมทำไฟอ่ะโคตรนานเลยพี่จอยเล่นอะไรเนี่ย ทุกคนถ้าฟังอยู่นะผมไม่อยากตายกับพี่อังนะผมเลิกคบพี่อังแล้วนะไม่ต้องเอาผมไปตายด้วยนะไม่ต้องเอาผมไปตายด้วยนะไม่ต้องเอาผมไปตายด้วยนะไม่ต้อง เปิดหน้ามาเจอพี่อังลอยอยู่ ไอ้เหี้ยกูถามจริง พี่อังไม่นอนหรอครับ
เรียบร้อย
อย่าเจอผมหน้ามาดู
อันนี้ศพ
อร่อยอีกแล้วเหรอ
กูอยากชอบ ผมมาหาแล้วพี่อัง โอ้ อะไรอ่ะทุกคนผมถามจริงนี่มันคืออะไรเนี่ย พี่อังเจอแล้วอาถรรพ์อาถรรพ์หรือผมว่านะ มันอาจจะเป็นบาปกรรมที่ผมกับพี่อังทำไว้ในตาที่ผ่านมา
ตอนนี้ผมสงสัย3-4 คน
ผมว่าเป็นอย่างนั้นทุกคนผมว่าเป็นบาปกรรมเลย